ผมก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Master Grade นะครับ เซกา เอาใหม่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มีกันพลามารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันอีกแล้วนะครับสำหรับกันพลาที่ผมจะรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้นะครับก็คือกล่องนี้เลยนะครับ Master Grade ZETA GUNDAM นะครับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ Master Grade Zeta เนี่ยมันก็ไม่มีรุ่นใหม่ออกมาเนี่ยก็นานแล้วก็ดูสิตัวเนี้ยมันออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้า นะครับแต่ว่าปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วผมก็เลยคิดว่าเออเราเอาตัว สองจุดศูนย์ เนี่ยมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันดีกว่านะครับเผื่อมีท่านไหนที่สนใจกำลังคิดว่าอยากจะซื้อ Zeta Master Grade สักตัวมาต่ออยู่พอดีแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะรอดีหรือเปล่าเอาเป็นว่าไม่ต้องไปรอแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมรีวิวให้ชมกันและเดี๋ยวอาจจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าหลังจากต่อเสร็จแล้วเนี่ย มันมีข้อดีข้อด้อยหรือจุดตรงไหนที่เอ่อเป็นข้อสังเกตสำคัญสำหรับกันพลาตัวนี้บ้างนะครับนี่คือแผงทั้งหมดของ Master Grade ZETA GUNDAM ตัวนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบเก้า แผงนะครับรวมทุกสิ่งอย่างแล้วนะครับแผงก็จะเป็นแผงที่ค่อนข้างใหญ่ โตทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะแถมตัวเป็น Action Base นะครับ Launcher นะครับแผ่นใหญ่ๆมาให้ด้วยนะครับซึ่ง กันพลาใหม่ๆยุคหลังๆแทบไม่มีแถมอะไรแบบนี้ละสติกเกอร์นะครับก็จะมีด้วยกันสามแผ่นอันดับแรกก็คือจะเป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะครับอันนี้จะเป็นสติกเกอร์ฟอยล์แผ่นเล็กๆนะครับเป็นดวงตาเป็นอะไรพวกนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นสติกเกอร์ใสนะครับก็แผ่นเล็กอีกเหมือนกันนะครับก็จะเป็นพวก marker ต่างๆบนตัวกันพลาสุดท้ายก็คือสติกเกอร์แบบขูดนะครับสติกเกอร์แบบขูดเนี่ยมันจะเป็นแผ่นเอ่อเขาเรียกอะไรอะแผ่นขุ่นๆแบบนี้นะครับสำสำหรับหลายคนอาจจะงงๆว่าพอได้สติกเกอร์แบบนี้มาแล้วเนี่ยมันใช้ทำอะไรนี่คือสติกเกอร์แบบขูดนะครับคู่มือนะฮะคู่มือสวยเลยผมว่าคู่มือสมัยก่อนเนี่ยมันมีความคลาสสิกของมันอยู่นะคือ background สีดำแล้วมีภาพกันพลาพร้อมฉากอยู่ข้างหลังนะครับข้างในก็เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับยุค สิบห้า ปีก่อนบันไดก็คงไม่คิดว่ากันพลามันจะไปได้ไกลถึงระดับ international ขนาดนี้นะครับด้านในก็จะมีเปรียบเทียบกันพลาเซต้ากันดั้มในเวอร์ชั่นต่างๆให้ดูด้วยนะครับ High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อย Master Grade แล้วก็ Perfect Grade นะครับเอ่อเซต้าเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนี่ยก็แน่นอนนะครับก็คือ transform ได้ transform เป็น เป็นเครื่องบินเป็นยานได้ซึ่งก็ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสร้างความลำบากใจให้กับผมมากขนาดไหนนะครับ สีสันเนี่ย ผมบอกเลยสีแนวๆเนี้ยคือมันเป็นสีสันแนวเรโทรมาก ดูก็รู้เลยว่ารุ่นแบบคลาสสิกเลยนะครับ ซึ่งมันจะเหมือนเอ่อความสดใสจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ จะเน้นแบบเข้มๆนะครับ สีสันโครงในเนี่ยมีเหมือนไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวลองต่อดูว่าออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ รายละเอียดก็ ก็พอดูได้นะครับ แต่ว่าก็คงไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายเท่ากับกันพลาในยุคนี้ อันนี้คือ สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ อย่างเนี้ยช่วงปืนเนี่ยถ้าถามผมผมรู้สึกว่ารายละเอียดน้อยไปหน่อยนะครับสำหรับ Master Grade แต่โอเคแหละ มันเป็นกันพลาที่เก่ามากแล้วนะครับ ก็ผมก็อยากจะเอามาต่อแล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้ชมกัน เอาละไปลุย โอ้ เฮ้ย ยืนดิ โอ้ เอา ยืนดีๆ
One eternity later.
โอเค ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Master Grade นะครับ Zeta Gundam เป็นกันพลาที่ เอ่อออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้า นะครับ นานพอสมควรเลยนะครับ ก็ประมาณตอนนี้ก็เด็กมัธยมกันแล้วนะครับ ก็สำหรับกันพลาตัวนี้เนี่ยผมลืมแจ้งราคาไปในช่วงต้นนะครับ กันพลาตัวนี้เนี่ยราคาตอนเนี้ย จะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็อาจจะบวกลบมากกว่านี้ หรือน้อยกว่านี้อีกเล็กน้อยนะครับ ก็ลองสอบถามจากร้านค้าที่คุณ ซื้อบ่อยๆดูก็แล้วกัน ก่อนที่จะไปพูดเรื่องเกี่ยวกับ รายละเอียดของกันพลาเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ากันพลาตัวนี้เนี่ยในกล่องมันมีอะไรที่ให้เรามาบ้างนะครับ ก็ เบื้องต้นก็คือตัวกันพลานะครับ กันพลาก็ ตัวสูงใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ผมวัดไม้บรรทัดดูแล้วนะครับ ความสูงเนี่ย ยี่สิบเอ็ด เซนเลย ถือว่าเป็นกันพลาที่ตัวสูงพอสมควรนะครับ ต่อมาก็คืออาวุธเนี่ย ก็อันนี้ก็จะเป็นตัว beam rifle นะครับ ก็จะแยกสีมาสองสีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีน้ำเงินนะครับ เข้มๆหน่อย ส่วนข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ ตัวปืนเนี่ยสามารถ อ่าไม่รู้ยืดอ่ะยืดได้นะครับยืดได้นะครับอันนี้คือยืดนะครับอันนี้ก็คือหดเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จริงตรงนี้ผมวางผมถือกลับด้านได้ไงวะเนี่ย อ่ะมุมนี้นะครับ ยืดหดได้อันนี้เอาไว้ไปติดตรงด้านบนของตัว Wave Rider Mode ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Hyper Mega Launcher นะครับเป็นปืนที่ยาวมากนะครับยาวมากคือผมว่า วัดความยาวของมันเนี่ย เกือบเกือบฟุตเลยนะครับเกือบฟุตหนึ่งทีเดียวนี่วัดได้ประมาณเอ่อยี่สิบเก้าเซน ก็ ขาดอีกเซนเดียวก็ฟุตหนึ่งแล้วนะครับ หดได้นี่ยืดหดได้นะครับตรงนี้เก็บเข้าไปได้นะครับปึ๊บตรงนี้เก็บเข้าไปได้อย่างนี้นะครับตรงนี้กางได้ นะครับกางได้แบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับฟอร์มฟอร์มโดยรวมของมันนะครับสำหรับตัว Hyper Mega Launcher นะครับยาวพอสมควรแต่ว่าผมว่ามันแยกสีมันน้อยไปหน่อยนะดูดิมีแต่สีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยเลยมันผมว่ามันเออแยกสีน้อยไปหน่อยในความคิดเห็นของผมสามก็คือตัว shield นะครับตัว shield วันนี้คือคือติดสติกเกอร์ไปแล้วก็จะเห็นตัว Z นะครับเซต้าอยู่ตรงนี้นะครับตัว shield ก็ยืดหดได้เช่นเดียวกันนะครับคือไอ้พวกอาวุธยุทโธปกรณ์ของเซต้าเนี่ยมันยืดหดได้หมดเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับสีแดงกับไอ้นี้จะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆอันนี้ก็เอาไว้ติดตรงด้านล่างของ Wave Rider Mode เช่นเดียวกัน นะครับมีอะไรอีกอ้ออันนี้ สำคัญเลยก็คือตัวเป็น Action Base นะครับเป็นตัว Launcher สำหรับให้ ตัวหุ่นยนต์พุ่งออกไปนะใครเคยดูกันดั้มน่าจะพอเข้าใจภาพนะครับแล้วก็จะมีพวก เอ่อเป็นแกนเป็นอะไรเอาไว้ให้ติดกับด้านล่างตัวกันพลานะครับกับตัวเอ่อตัว Wave Rider Mode ด้วยนะครับตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับอันนี้จะเป็นที่วางเท้าตรงนี้ก็ ตั้งขึ้นมาฟึบ ก็เอาไว้ค้ำ นะครับค้ำปึ๊บ แบบนี้ นะฮะ ก็จริงๆจริงๆจริงๆสมัยเนี้ยกันพลายุคนี้แทบไม่ค่อยจะมีแบบแถมอะไรแบบนี้แล้วนะครับคือจริงๆก็ไม่อยากเรียกว่าแถมนะจริงๆมันคือคิดเงินไปแหละนะครับถ้าซื้อแยกก็คิดว่าก็น่าจะหลายร้อยบาทอยู่นะครับโอเค สำหรับกันพลาตัวเนี้ย Master Grade ZETA Gundam เนี่ยในแง่ของการต่อเนี่ยก็ไม่ยากนะคือจริงๆแล้วก็ต่อได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าปัญหามันคือบางจุดเนี่ยมันมันมันเป็นด้วยความที่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นคู่มือที่เก่ามากแล้วสิบห้าปีอ่ะบางจุดมันก็อธิบายแล้วงงๆนิดนึงนะครับดังนี้ดังนั้นไม่ใช่ดังนี้ ตอนต่อก็ดูใบต่อให้ดีๆนะครับโดยเฉพาะในช่วง transform เนี่ยจะงงหนักมากนะครับมือเนี่ย มือของกันพลาตัวเนี้ยมันจะมีมาให้แค่มือเดียวนะครับเป็นมือที่ขยับนิ้วโป้งได้ อ่าอันนี้คือขยับนิ้วโป้งแล้วก็ขยับนิ้วชี้ นะครับนิ้วชี้ นิ้วชี้แล้วอีกสามนิ้วนี้มันจะติดกันนะครับแล้วข้างในก็จะมีเดือยเอาไว้ให้ล็อกติดกับปืนนะครับอาวุธอีกอย่างหนึ่งที่มีก็คือตรงด้านข้างตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยคือเอาไว้เสียบกับตัว Beam Saber ได้นะครับ Beam Saber นะครับก็จะมีประมาณนี้ด้านหลังก็จะเป็น เป็นปีกนะครับซึ่งก็หลักๆก็คือเอาไว้นะครับแปลงร่างนะครับเป็น Wave Rider Mode นะครับสำหรับกันพลาตัวนี้เนี่ยจุดขยับเนี่ยจริงๆอ่ะก็มีอยู่เยอะในแบบ Master Grade นะครับแต่ว่าเรื่องของการรับน้ำหนักเนี่ยผมบอกเลยว่าพอให้มันยืนอยู่แบบเนี้ยนะครับหงายหลังนะครับหงายหลัง คือต้องต้องจัดท่าให้แบบว่ามั่นคงมากๆเป๊ะมากๆเลยมันถึงจะไม่ล้มนะครับซึ่ง ตัวเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วถ้าถือยืนท่าเนี้ยจะล้มนะครับดังนั้นอาจจะต้องใช้กับตัว Action Base นะครับที่ในกล่องมันให้มานะครับสำหรับข้อต่อและจุดขยับของ Master Grade ZETA Gundam ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าก็พอใช้ได้นะครับไม่ได้แบบว่าแย่อะไรมากมายเพียงแต่ว่ามันก็จะขยับได้ไม่เต็มที่เท่ากับที่ที่เราคาดหวังไว้เท่านั้นอย่างเช่นช่วงแขนเนี่ย นี่แขนยกได้เต็มที่เท่านี้นะ เออเพราะว่ามันจะไปติดไอ้เนี่ย ไอ้แผ่นพลาสติกตรงเนี้ยข้างบนนะครับทำให้ยกแขนได้เต็มที่ก็เท่านี้แหละนะครับก็ไม่รู้จะไปดัดอะไรยังไงละคือถ้าจะให้ยกกว่านี้ก็ต้องหมุนหมุนไอ้นี่ขึ้นแบบนี้ซึ่งผมว่ามันก็แปลกๆเนาะมันก็มันก็ไม่ใช่แนวอีกใช่ป่ะล่ะส่วนหัวเข่านะครับเวลาจะยกขึ้นมาก็ ต้องปรับแผงสเกิร์ตอันนี้ให้มันยกขึ้นนะครับเอ่อค่อยๆดัด อ่า ก็จะได้ประมาณนี้อ่ะงอได้อีกนิดนึงนะครับไอ้นี่คือ คือสุดๆละสุดๆละนะครับ เออแต่ว่าในรูปในกล่องมันมันทำให้ทำท่าคุกเข่าได้จริงๆมันก็พอทำได้แหละแต่ว่า ก็อาจจะเป็นท่าคุกเข่าที่ดูฝืนๆเล็กน้อยตรงนี้มันจะเป็นเหมือน missile นะครับมันจะเป็นกล่อง missile เราเปิดเปิดตรงนี้ได้ อ่ะ เห็นไหม ก็จะเห็นเป็นเป็นเป็น missile อยู่ข้างในนะครับซึ่งมันจะมาจากไอตัวนี้นะครับตรงนี้ก็เปิดได้นะครับก็ได้ทั้งสองข้างนะครับมันสามารถเอาออกแล้วก็ใส่เข้าได้ทั้งสองข้างเลย pilot จะอยู่ตรงนี้นะครับสามารถเปิดขึ้นมาได้นะครับก็จะเห็น pilot นั่งอยู่ข้างใน นะครับ อ่าอยู่ตรงนี้นะครับปิดลงมาจริงๆตัว pilot เนี่ยมันก็ให้มาอีกนะครับจริงๆไม่น่าใช่ pilot คือเป็นอีกสองคนนะครับอันนี้ก็คือเป็น เป็นร่างแบบยืนเฉยๆนะครับยืนเฉยๆนี่น่าจะเป็น ใช่ปะเหมือนจะเป็นผู้หญิงเลย เออกับอีกคนนึงก็คือจะเป็น เอ่อเจ้าหน้าที่ ในในตัวท่าอากาศยานนะครับเอาไว้โบกธงตัวข้างหลังเนี่ยปีกมันก็ดึงออกมาได้เนาะสำหรับตัว Wave Rider Mode นะครับก็กางออกมา ได้ทั้งสองข้าง นะครับ เออ อันนี้คือกางออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะขยับได้ไอตัวข้างหลังนี้ก็กางออกมาได้อีกนะครับ เป็นหางอยู่ข้างหลังนะครับตัวขาเนี่ย อันนี้คือเท้าของมันนะครับก็จะประมาณนี้เท้าเท้ากับขาเนี่ยมันยืดหดได้นะสำหรับการ transform นะครับเป็น Wave Rider Mode นะครับยืดหดได้พอพอยืดออกมาแล้วเราก็จะเห็นว่าข้างในมันก็จะกลวงๆแบบนี้นะครับสำหรับเวลาจะหดหัวเข้าไปตรงนี้มันมันจะกางขึ้นนะครับแล้วเราก็สามารถงอเข่า เข่าตรงนี้งอฟึบนะครับแล้วก็กดมันลงไปข้างล่าง อ่ะกดมันลงไปอันนี้ผมกดให้ดูคร่าวๆนะเออแต่ว่าตอน transform เนี่ยอาจจะไม่ได้ transform ให้ดูเพราะว่าค่อนข้างลำบากแล้วตอน transform เนี่ยถ่ายวิดีโอไปแล้วก็ ใช้เวลาค่อนข้างนานคือมันไม่ยากแต่มันใช้เวลานานเพราะว่าบางจุดที่มันเป็นเดือยเป็นล็อกเลยเนี่ยมันเกี่ยวแล้วมันหลุดเกี่ยวแล้วมันหลุดอะไรอยู่อย่างเงี้ยหลายรอบนะครับ เอ่อจะให้ผมบอกยังไงดีล่ะอันดับแรกอ่ะ จุดที่ลำบากอ่ะคือคู่มือในการต่อเนี่ย อธิบายได้ค่อนข้าง เข้าใจยากมากนะครับมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นมันเป็นคู่มือเวอร์ชั่นเก่า แล้วก็ มีแต่ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เป็นช่วงแรกที่ ทำกันพลาออกมาในในยุคในยุคแรกๆนะในยุคสิบห้าปีที่แล้ว หลายจุดเนี่ยผมดูแล้วผมก็ไม่ค่อยเข้าใจคือเราต้องแบบอาศัย อาศัยกึ่นในการต่อกันพลามานานในการแบบงมว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันควรจะปรับอะไรยังไงนะครับอ่ะไอ้นี่คือข้างในอันนี้ก็คือด้านด้านหลังด้านล่างนะครับคือตัวตัวตัวใบหน้าของหุ่นยนต์เนี่ยส่วนใหญ่พอเป็นร่างยานแล้วเนี่ยเวลามันบินมันจะคว่ำลงแบบนี้นะครับตัว Zeta Gundam Master Grade ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันอันเนี้ยคือเป็นร่างยานที่ที่ต่อเสร็จเกือบ finish แล้วแหละเรียบร้อยแล้วล่ะคือบิดนู่นบิดนี่นะครับบิดขาไปมาเอาปีกจากที่อยู่เดิมปีกจะอยู่ข้างหลังใช่ป่ะมันก็ พลิกเอามาอยู่ข้างหน้าแล้วก็คว่ำลงคือยานจะบินอย่างนี้ นะครับยานจะบินในในในฟอร์มประมาณนี้นะครับอันนี้คือด้านบนด้านบนจะเป็นอย่างนี้อันนี้ผมยังไม่ได้ติดปืนนะแต่ให้ดูก่อนประเด็นที่อยากจะพูดถึงอ่ะคือไอตัวชิลมันจะเป็นชิ้นส่วนที่เราจะต้องติดเข้าไปตรงกลางมันติดไม่อยู่ มันติดลำบากมากติดแล้วก็หลุดซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันเกิดจากการดีไซน์หรือยังไงคือคือมันจะต้อง ในคู่มือมันให้ล็อกหลายจุดมากซึ่งเอาเข้าจริงๆอ่ะมันมันมองไม่เห็นเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าพอเราปิดไอตัวตัวตรงเนี้ย เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมองไม่เห็นข้างในคือเราไม่รู้เลยว่า มันจะไปล็อกกับอะไรวะเออคือมันปิดมันบังไว้หมดปีกสองข้างก็บังบังด้านข้างไว้หมดดังนั้นมันต่อแล้วมันรู้สึกแบบมันเหมือนไม่ค่อยลงตัวคือดีไซน์ช่วงช่วงไอ้ที่ติดชิลเข้าไปตรงนี้มันดูไม่ค่อยลงตัวแล้วมันติดไม่อยู่นะครับไอ้นั่นก็คือปัญหาเนี่ยผมติดไม่ค่อยอยู่คือถ้าคว่ำลงอ่ะคือคือ คือหลุดแน่นอนนะครับ คือคือถ้าติดติดแล้วเนี่ยมันมันก็จะประมาณนี้อันนี้ผมใช้มือยันเอาไว้นะเอาจริงคือมันล็อกไม่อยู่จริงๆพอปล่อย ปล่อยก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วพอคว่ำลงหลุด คราวนี้ ปืนเนี่ย อันนี้ก็ปืน อันนี้คือคือด้านบนเนาะ ด้านบนของตัวตัวตัว Wave Wave Rider Mode ตัวนี้ มันก็ให้เราเอ่อ เสียบเข้าข้างบน ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีรูอยู่นะครับ เห็นรูงี้ปะ ก็เสียบเข้าไป เออ <laughs> แม่งโคตรหลวมอ่ะ เออ เนี่ย เนี่ยมันเสียบแล้วมันมันก็ไม่อยู่ มันหลวม มันหลวมมากเนี่ย เสียบหลุด เสียบหลุด นี่ขนาดแบบหงายขึ้นอย่างนี้นะ อันนี้ อันเนี้ย เนี่ยคือฟอร์ม ฟอร์มข้างบน แต่มันหลวมนะครับ เอาเป็นว่าสรุปคือร่าง transform เนี่ยก็ คือ transform ครั้งเดียวแล้วก็ขี้เกียจแปลงแปลงกลับแล้ว ดังนั้นผมก็จะพูดเหมือนทุกครั้งแหละคนที่จะซื้อ กันพลาที่มีแบบ transform อะไรเงี้ย ถ้าคุณถ้าคุณชอบจริงนะ ซื้อสองกล่องเถอะ เออกล่องหนึ่ง transform กล่องหนึ่งเป็นร่างกันดั้มร่างหุ่นยนต์ mobile suit ถ้าไม่รักการแปลงร่างจริงตัวนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวสรุปคร่าวๆเลยแล้วกัน กันพลาตัวนี้ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ถามว่าคุ้มไหม ในแง่ความคุ้มค่าผมก็รู้สึกว่ามันคุ้มดี จุดที่ชอบนะครับ ก็คงเป็นฟอร์มเวลามันจับมัน action อยู่บนตัว action base ตัวนี้นะครับ ผมคิดว่าดูดีนะครับ ดูสวยงามดูเท่ในแบบ Zeta Gundam Master Grade เลยนะครับ เพียงแต่จุดที่ผมไม่ชอบเนี่ยก็คือ หนึ่ง ก็คือการ transform เนี่ย พอร่าง finish มีปัญหาในการประกบตัว shield เข้าไปนะครับ กับตัวปืนเข้าไปด้านล่าง แล้วคือหลายอย่างมันดูค่อนข้างหลวมนะครับ เดือยหลายจุดเนี่ย หลุดนะครับ เอาไม่อยู่ สอง ก็คือ มันยืนไม่ได้ คือถ้ายืนเนี่ยหงายหลังเลยในในร่างแบบปกตินะครับ สาม ก็คือผมไม่ชอบกันพลาที่ตรงกลางมันกลวงๆอ่ะ เออกลางๆเนี่ยเปิดขึ้นมามันมันกลวงๆแบบนี้ผมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่ามัน มันดูแปลกๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ก็บอกได้เลยว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ คือจะให้บอกตรงๆเลยก็คือตัว Zeta Gundam Master Grade สองจุดศูนย์ เนี่ย สองจุดศูนย์ เนี่ยนะมันเคยออกมาตัวแล้ว ตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ มันเหมาะกับคนที่ชอบ Zeta Gundam จริงๆนะครับ เอ่อใครที่ไม่ชอบ Zeta Gundam เนี่ยผมผมฟันธงเลยว่า อย่าซื้อตัวนี้มาต่อเลย มันไม่ได้สวยอะไรมากขนาดนั้น เอ่อคือคือ เอ่อฟอร์มของกันพลามันก็เป็นรูปแบบคลาสสิกด้วยนะครับ ไม่ได้แบบว่าดูทันสมัยดูอะไรสีก็ดูแบบเรโทรมากๆ ดังนั้น ถามว่าสวยไหมมันก็คงดูดีในแบบ Zeta Gundam ดังนั้นคนที่ชอบความคลาสสิกก็อาจจะถูกใจ แต่คนที่ต่อกันพลารุ่นใหม่ๆ และอยากได้กันพลาที่ต่อออกมาแล้ว รวมๆดูดีทั้งข้อต่อจุดขยับความเท่ความสวยงามสติกเกอร์อะไรเงี้ยผมว่ามองข้ามตัวนี้ไปได้เลย ตัวนี้อาจจะ สร้างความหงุดหงิดให้กับคุณในการต่อมากกว่าจะสร้างความสุขนะครับ ดังนั้นก็สรุปว่า ไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อ เอาเป็นว่าถ้าคุณมีเงิน พันเจ็ดร้อย กำเงินไปซื้อกันพลารุ่นใหม่ๆสวยๆตัวอื่นดีกว่านะครับ ตัวนี้ข้ามไปได้เลย เฉพาะสำหรับคนที่รัก เซต้ากันดั้มจริงๆเท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็หวังว่าจะรอติดตามชมนะครับ รีวิวกันพลาตัวต่อไปของผมนะครับ ในอีกเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก แล้วพบกันในรีวิวตัวต่อไป สวัสดีครับ